สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงเรื่องของจิต ซึ่งมีลักษณะของความเป็นคลื่นนะครับซึ่งใครที่สมัครเป็นสมาชิกในช่องผมนะก็จะได้ดูรายละเอียดเยอะเลยนะซึ่งผมทำไว้เฉพาะนะสำหรับสมาชิกในช่องผมเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะย่อๆสั้นๆนะครับให้เป็นสาระนะสำหรับหลายท่านที่ไม่เข้าใจนะเรื่องของจิตเนี่ยมีความเป็นคลื่นแล้วก็เป็นพลังงานด้วยนะครับ นะเผื่อว่านะท่านจะได้ป้องกันภัยนะระมัดระวังจิตใจตัวเองให้ดีนะสำหรับผู้ที่ เขาเรียกว่าไม่ขวนขวายนะหาคลื่นนะพลังงานบวก นะคลื่นพลังงาน สีขาว นะแล้วไปซึมซับนะคลื่นพลังงานที่เป็นลบคลื่นพลังงานที่เป็น สีดำอ่ะนะผมเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับนะให้เข้าใจแล้วกัน ว่าถ้าเป็นบุญกุศลเนี่ยก็จะคือคลื่นนะพลังงานสีขาวนะถ้าเป็นอกุศลก็จะเป็นคลื่นพลังงานสีดำนั่นเองนะซึ่งบางครั้งเนี่ย แม้แต่คลื่นจิตเราเองนะครับมันก็ถูกแทรกแซงได้ก็เหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วๆไปอ่ะนะคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์คลื่นมือถืออ่ะ เวลาเราต้องการคุยกับใครเห็นไหมครับบางทีมันถูกสัญญาณรบกวนมี noise สัญญาณรบกวนสิ่งรบกวนเข้ามาเนี่ยเราคุยไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะมันถูกแทรกแซงนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับสำหรับผู้ที่นะมีพลังงานบวกนะพลังงานสีขาวคลื่นสีขาวเนี่ยน้อยนะเป็นจิตที่เล็กนะจิตที่อ่อนแอนะขาดสติขาดปัญญาขาดสมาธินะจิตไม่ตั้งมั่นเนี่ย จิตท่านอาจจะถูกแทรกแซงนะด้วยพลังมืดนะด้วยคลื่น สีดำนะคลื่นไม่ดีอ่ะนะจากมารที่เป็นอมนุษย์ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าท่านเข้าใจในเรื่องของจิตมีความเป็นคลื่นและเป็นพลังงานอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับนะว่าด้วยความไม่ประมาท นะท่านสามารถที่จะปรับคลื่นจิตเนี่ย นะครับให้สงบนะครับให้สะอาดให้สว่างได้นะ เพราะจิตมีความเป็นคลื่นนี่แหละแต่จิตมันฝึกฝนได้มันเลยทำให้นะเราสามารถทำจิตเรานะให้กลายเป็นคลื่นให้เป็นพลังงานนะที่มีความสงบได้ เมื่อเรามีสติบ่อยๆนะครับจิตเราก็จะเกิดสมาธินะสมาธิก็คือคลื่นแห่งความสงบนั่นเอง มันก็สะท้อนออกมาในคลื่นสมองเรานะเป็นคลื่น นะอัลฟาบ้างนะคลื่นเทต้านะคลื่นเดลต้านะสำหรับผู้ที่ทำสมาธินะเข้าสู่ระดับลึกอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่เกิดผู้ที่ไม่มีนะพลังงานที่เป็นสีขาวนะคลื่นแห่งความสงบเนี่ยมันก็จะมีคลื่นแห่งความฟุ้งซ่านที่รุนแรงนะครับอย่างคลื่นเบต้า คลื่นแกมมาหรือว่าคลื่น hyper gamma นะครับโอ้โห active มาก อาจจะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็เกิดความเครียดสับสนอย่างรุนแรงนี่คือลักษณะ นะครับที่จิตมีความเป็นคลื่นแล้วมันจะแสดงผ่านออกมานะเมื่อมันอยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็นคลื่นสมองคลื่นความคิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราสับสนวุ่นวายใจฟุ้งซ่านมากๆเนี่ยคลื่นตัวนี้ก็จะสั่นด้วยความถี่สูงมาก แต่ยามใดที่เราจิตนะครับมีความสงบนะคลื่นจิตเราก็จะสงบนะเป็นคลื่นเดลต้านะคลื่นเทต้าแล้วก็คลื่นอัลฟานะครับเราก็อยู่ในสภาวะของความ relax ผ่อนคลายสบายใจนะครับมีสุขมีปิติเหมือนเรานั่งสมาธินั่นเองนะครับ คลื่นสะอาดเนี่ยก็คือคลื่นที่เรียกว่าศีลพูดง่ายๆคือนะเมื่อเรารักษาศีลดีเนี่ยนะจิตเราเนี่ยก็จะมีความสะอาดพลังงานก็เป็นพลังงานสะอาดนั่นเองนะครับการเว้นจากการก่อบาปเวรภัยอย่างเช่นศีลห้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจิตเราก็เป็นจิตที่สะอาดจิตเราก็เป็นนะก็จะเป็นคลื่นนะที่มีความสะอาดเป็นพลังงานที่สะอาดนั่นเองนะครับ ส่วนที่บอกนะครับนะจิตสว่างก็คือคลื่นสว่าง นะครับก็คือคลื่นแห่งปัญญาเห็นไหมก็คือเปรียบเทียบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับคลื่นจิตเรา ให้สงบสะอาดสว่างได้นะด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญานั่นเองนี่เป็นการเปรียบเทียบนะครับแต่เล่าสู่กันฟังให้เห็นถึงความเป็นวิทยาศาสตร์ความเกี่ยวข้องกันนั่นก็คือทำไมเนี่ยคนเราตายแล้วมันไม่สูญ เพราะจิตมันคือคลื่นและมีพลังงานตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับนะคลื่นพลังงานมันไม่สูญมันเปลี่ยนแปรรูปไปนั่นเองเมื่อคนเราลาจากโลกนี้ไปจิตมันเคลื่อนที่ออกไปเกิดใหม่มันส่งออกไปสู่ภพภูมิใหม่นะที่เรียกว่า เขาเรียกนะจิตนะที่ไปสู่การเกิดใหม่นะอันนั้นก็คือ เป็นธรรมชาติของมันนั่นเองนะซึ่งออกไปด้วยลักษณะของความเป็นคลื่นนะครับซึ่งเราก็เรียกว่า จิตดวงนั้นนะเป็นจิตที่หลังจากที่เราลาจากโลกนี้ไปแล้วมันจะส่งออกไปนะด้วยความเป็นคลื่นสู่ในภพภูมิใหม่นั่นเองนะครับ จึงแนะนำกันนะปรับคลื่นจิตให้สงบสะอาดสว่าง ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็จะสามารถป้องกันนะครับพวกบรรดา คลื่น พลังงานมืด ที่อาจจะถูกส่งออกมาจากภายนอกมารบกวนจิตใจเราทำให้จิตใจเราตกหม่นหมองอย่างช่วงบางคนดวงตกนะถ้าไม่มีบุญกุศลคุ้มครองเนี่ยบางคนเนี่ย ถึงถูกอำนาจมืดอำนาจมารครอบงำทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ